บทกวีนี้นะครับชื่อว่าละครเรื่องเดิม ครับ มาพวกเรามาดูละคร หยิบเอาตอนเก่าๆมาเล่าใหม่ ตัวละครสลับปรับเปลี่ยนไป เขาเป็นใครย่อมรู้มาดูกัน กางเชือกตึงขึงสายป้ายประกาศ พจน์พิราชอ่านศัพท์กระชับ สั้น ผมคนดีเก่งเป็นเอกอเนกอนันต์ สิทธิ์ของท่าน ท่าน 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 โปรดเลือกเราเข้าสภา ดอกดาวเรืองเหลืองรวงเป็นพวงต่อ คล้องที่คอล้นมิดแทบปิดหน้า แจกใบปลิวนโยบายจุดขายมา พัฒนาบ้านทุ่งให้รุ่งเรือง บอกเด็กๆต้องรู้ลึกการศึกษา ปริญญาใบนั้นใช่ฝันเฟื่อง เศรษฐกิจหอบหืดที่ฝืดเคืองจะกระเตื้องทันทีถ้ามีเรา นี่ค่าหมึกปากกา เอ้าห้าร้อย ไว้ใช้สอยซื้อข้าวปลามาสู่เหย้า ขนหน้าแข้งฉันยังลกดกเป็นเงา ถือว่าเอามาแทนคำแทนน้ำใจ ชัยโย ชัยโย เสียงโห่ดัง ผลเลือกตั้งประกาศสะอาดใส คู่แข่งนองน้ำตาล้วนปราชัย เริ่มวันใหม่คือวันแห่งตำแหน่งยาว นาเราเหลืองเต็มที่แล้วพี่น้อง มาร่วมร้องกำเคียวเพลงเกี่ยวข้าว แต่ละเม็ดท่าพวงทุ่งรวงพลาว ถึงหน้าหนาวเงินต่อบ้านคงพอมี ข่าวแว่วๆว่าน้ำเหนือจะไหลบ่า คงเกี่ยวข้าวไม่หมดนาน้ำตาปรี เราจะไปหาท่านรัฐมนตรี ท่านผู้นำคนนี้อาจมีทาง ท่านผู้นำนั่งทำงานอยู่ในตึก จนดื่นดึกท่านเลยไม่เคยว่าง เรื่องที่ยื่นแรมเดือนเริ่มเรือนราง จึงปล่อยวางกลับบ้านไปปลอบใจตน ท่านผู้นำเราเลือกมาเป็นผู้แทน แม้หมื่นแสนเงินเดือนรัฐไม่ขัดสน ท่านผู้นำต้องรับใช้ประชาชน ใช่อยู่บนเก้าอี้นั่งชี้นิ้ว ท่านผู้นำ ต้องรับใช้ประชาชน อย่าอยู่บนเก้าอี้นั่งชี้นิ้ว ขอบคุณครับ